ก็โอเคกันด้วยครับกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MKTT Studio นะครับผม แค่วันนี้ก็เราจะขับรถไปทำงานกัน แต่ไม่ใช่สองคันนี้นะครับ คันนู่น เห็นไหมเอ่ย ล็อกบ้านก่อน เป็นหวัดครับ หมวกกันน็อกอ้ายอยู่ไหนนะรองเท้าก็เยอะซะเหลือเกิน นี่นะครับสติ๊กเกอร์เพิ่มความเร็วเลดกลางซิ่ง สั่งได้ครับที่หน้าโปรไฟล์เลดกลางซิ่งเลย เดี๋ยวเราจะไปคันนี้ครับวัยรุ่น ใส่รองเท้าแป๊บ เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปทำงานที่ร้านพรีเวดดิ้งนะครับผม ไปกันเลยไป สตาร์ทคอก่อนอุ้ยลืมของ นี่เราก็พกน้ำไปกินด้วยนะครับวัยรุ่น เพื่อความแน่ใจเราไปเช็คประตูบ้านอีกรอบ ความแน่ใจนะครับโอ้โหมันช่างหล่อซะเหลือเกินไอ้หนุ่มนี่ โคตรเท่เลยวัยรุ่นถอดแมสก่อน ขับรถยาก โอเคครับเราไปทำงานกันดีกว่าครับผมวัยรุ่น ไป คาดหนีบมือโอ้โห แดงเลย แดงเลย ไป สตาร์ท มันแรงพอดแรงพอดแรงเกิน แรงเกินปุยมุ้ย แรงเกินปุยมุ้ย โอเคครับก็หลังจากนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมแล้วนะครับก็คือผมไม่ได้ต่อไมค์นะครับผม ก็อาจจะเป็นอินเสิร์ตระหว่างทางไปให้ทุกคนดูแล้วกันโอเคไป เดี๋ยวผมจะแวะเอาเลนส์ให้พี่ผมก่อน เป็นเลนส์กล้องนั่นเอง ไม่รู้แกอยู่บ้านเปล่า แต่บ้านนะเออ ไปครับทุกคนเราก็ได้เอาเลนให้พี่เขาเรียบเป็นที่เรียบร้อย เราไปทำงานกันดีกว่า ไปนี่อย่างสวยครับ3 จอ 3 ประตูนั่นเองครับวัยรุ่น อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับคือลมมันตีนะครับผมไม่ได้ใส่ไมค์ โอ้รถเยอะจังเลยพระเจ้าจอร์จ รถเยอะมากๆ ดูลุงเขาเดี๋ยวครับ ลุงเขาจะแซงแล้วน่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย ลาลาลาไฟแดง39 37 36 35 34 33 32 30 29 28 27 26 25 24 23 21เอาละครับเดี๋ยวเราจะรอให้ไฟเขียวแล้วเราก็จะออกไป ทำงานกัน ไม่รู้จะพูดอะไรครับไม่ได้ถ่ายคลิปนาน นี่ครับเดี๋ยวเราจะตามคันนี้ไปพูดว่าตามทันปะ เขาคุยอะไรกันนะเขาไปแล้วครับทุกคน อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ
Oh damn, I've been feeling something for you lately. And I am trying so hard to just stay cool. Oh man, I think I might be going crazy. 'Cause all I really, really want is to be with you. And I'm like, I'm saying we're just friends, but thinking you're my man. And baby, if you knew, hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still lie. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Oh no,
มาแล้วครับคันนี้คันไทอัม
I don't wanna.
ไม่ใช่ไทอัมนะครับหมายถึงเคปข้างๆ ตามมา ตามไปตามตามตาม โอ้ยผู้หญิงขับด้วยครับทุกคนผู้หญิงขับด้วยครับ ลาลาลา ลาลาลา เด็กวันมามีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอ
เด็กบ้านมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น
คน นั้น อยากให้เธอมาหลักกัน
อยากให้เรามารักกันในความสัมพันธ์สไต
ความสัมพันธ์ จะตา ย มา
ล์บ้าน
จะพาไปตัดยางพาไปแทงความที่หลอดทวงพา
จะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปาล์มเครถพ่วงข้าง
ให้ใครเขาแล ซื้อข้าวแป๊บหนึ่งซื้อข้าวแป๊บหนึ่ง กินข้าวอะไรดีนะ เอาใส่กล่องครับ เอาข้าวอะไรดีเอ่ย ตับไก่เอาตับไก่ดีกว่า ขอบคุณครับ เราก็ได้ข้าวแล้วนะครับทุกคน ไปทำงานกัน ผมไม่ต้องรีบครับงานผมเข้า 11 โมงครับ เลิกตอนไหนก็ได้แล้วแต่เจ้าของร้านจะปล่อย ไปต่อทำงานครับวัยรุ่น <laughs> จะหกไหมนะ ไม่น่าหก ไปทุกคนไปไป โอ้ย ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกันเลย ครับแล้วเราก็ติดไฟแดงต่อเหมือนเดิม และวันว่างที่มาที่จะคอยหัวใจของเธอ คนนั้น อยากให้เธอมารักใจ บอกฉัน จะตายแบบมา จะพาไปตัดยางในความไม่ใช่ตอนที่เราควรพักไม่ใครก็ เราจะไม่อยากให้เพื่อน เข้าใจ ร้อนร้อนจังเลยร้อนจังเลย
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย
น่ารักทุกคนน่ารักนะครับ ถ้าประเทศไทยเราไม่มีไฟแดงทุกคนว่าไง น่าจะชนกัน นะได้เรื่องเลย นี่ครับร้านผมก็จะอยู่ข้างหน้าเลี้ยว ซ้าย อยู่ซ้ายมือ ไปกันเลย โอเคครับทุกคนถ้าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับนานๆจะออกมาทำอีกที ไปละผมเข้าร้านแล้ววัยรุ่น